วัน
โอ้โหนึกว่าใครกีตาร์มีอะไร
ไม่มีอะไรฉันจะมาซื้อเกี๊ยวเพิ่ม หงุดหงิดอะไรของเธอเนี่ย
หายไปไหนเนี่ย ต้องทำตกไว้ที่ไหนสักที่แน่เลย
เกี๊ยวจ้าเกี๊ยวเกี๊ยวทอดกรอบๆเลยจ้าใครได้กินแล้วจะติดใจนะจ๊ะเกี๊ยวจ้าเกี๊ยว
ร้านเกี๊ยวเปิดแล้ว คุณวันนี่ขยันแต่เช้าเลยนะเนี่ยไปอุดหนุนซะหน่อยดีกว่า
เกี๊ยวกรอบๆจ้าอร่อยจริงๆนะเกี๊ยวจ้า
แหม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 วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะ
อะไรเนี่ยกีตาร์จะมากวนประสาทฉันแต่เช้าเลยหรือไง
เปล่าซะหน่อย
แล้วนี่จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาขวางหน้าร้านฉันเดี๋ยวลูกค้ากลัวหมด
โอ้ยแม่ค้าอะไรเนี่ยดุจริง ฉันเอา4ถุงไม่ต้องใส่ถุงหิ้วนะ
ก็แค่นั้นแหละราดน้ำจิ้มเลยไหม
ราดเลยถุงนึงที่เหลือไม่ต้องราด
โอเคเอาเยอะไหมน้ำจิ้มเนี่ย
กระบวยเดียวก็พอ
อ่ะพอไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะ เอาไปแล้วนะ3ถุงอ่ะ
ถือไหวไหมนั่นน่ะเอาถุงใหญ่ไหมจะได้ถือง่ายๆ
ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองถุงฉันถือได้ไปละ
ถ้าไม่อิ่มมาซื้อใหม่ได้นะฉันขายตลอดทั้งวัน
จ้า
เกี๊ยวจ้าเกี๊ยวทอดจ้ากรอบๆเลยจ้าเกี๊ยวกรอบๆเกี๊ยวจ้าเกี๊ยว
เอ๊ะ นี่มันร้านเกี๊ยวทอดนี่ หืมไม่ได้กินนานแล้ว ของโปรดฉันเลย แวะไปซื้อสักหน่อยดีกว่า
เกี๊ยวจ้าเกี๊ยว อ้าวเอาเกี๊ยวไหมจ้าคนสวย
ขายยังไงล่ะจ๊ะ
ถุงละ5 บาทเลยจ้ะเอากี่ถุงดีจ๊ะเพิ่งทอดกรอบๆเลยจ้ะ
งั้นเอา4 ถุงเลยจ้ะ
ได้เลยจ้ะใส่น้ำจิ้มไหม
อ๋อ ไม่ต้องใส่จ้ะ ไม่ชอบกินน้ำจิ้มเท่าไหร่
ได้เลยจ้ะ ใส่รวมไปเลยนะ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ อยู่หน้าบริษัทแล้วค่ะ กำลังจะเข้าไปค่ะ
20 บาทจ้า
รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ กำลังเข้าไปแล้วค่ะ
เกี๊ยวจ้าเกี๊ยวเกี๊ยวจ้า เอ๊ะ ซองอะไรอะ อะไรอะ ต้องเป็นของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย ลาบลอย ถ้ามีเงินเยอะขนาดนี้นะ เราก็ไม่ต้องมาขายเกี๊ยวแล้ว สบายทั้งชาติ บุญของฉัน
วัน
โถนึกว่าใคร กีตาร์มีอะไร
เพ้ออะไรของเธออยู่ในวัน แล้ว ซองอะไรอ่ะ
ซองอะไรมันก็เรื่องของฉัน อย่ายุ่ง แล้วสรุปเธอมีอะไร ฉันยิ่งรีบๆอยู่
ไม่มีอะไร ฉันจะมาซื้อเกี๊ยวเพิ่ม หงุดหงิดอะไรของเธอเนี่ย
เอาเท่าไหร่
10 บาท
แค่10 บาท นี่ฉันแถมให้หมดเลย เอาไปหมด
เฮ้ยวันเยอะไปเปล่าเดี๋ยวก็เจ๊งหรอก
โอ้ยฉันไม่เจ๊งหรอก เอาไปให้หมด
เป็นอะไรของเขานะ รวยอะไรมาเนี่ย
คุณบีมแน่ใจแล้วนะครับ สิ่งที่คุณบีมกำลังจะทำมันแทบไม่มีประโยชน์อะไรต่อคุณบีมเลยนะครับ
มีประโยชน์สิคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจะได้มีที่ทำมาหากิน
แต่คุณบีมจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ค่ะ บีไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว
งั้นก็แล้วแต่คุณบีมแล้วกัน
ค่ะ งั้นเราเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
นี่เอกสารค่ะ
ครับผม
แต่นี่ค่ามัดจำนะคะ หายไปไหนเนี่ย ต้องทำตกไว้ที่ไหนสักที่แน่เลย หายไปไหนเนี่ย ไม่มีอ่ะ ทำไงดีเนี่ย
อ้าวคุณครับ หาอะไรอยู่เหรอครับ
คือว่าฉันทำของสำคัญหายอะค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไงเหรอครับเผื่อจะผ่านตาผมมาบ้าง
เป็นซองสีน้ำตาลนะคะ ขนาดเท่า สองฝ่ามือได้ค่ะ
ซองสีน้ำตาล คุ้นๆนะ เหมือนที่วันถือเลย
ฮะ คุณเห็นด้วยเหรอคะ
ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ผมเห็นแม่ค้าร้านเกี๊ยวเขาถือซองอยู่
ร้านเกี๊ยว ใช่ ฉันเพิ่งไปแวะร้านเกี๊ยวมา ก่อนที่มันจะหายไป
อ๋องั้นเดี๋ยวผมพาไปคุยนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ครับ
โอ๊ย รอนานแล้วเนี่ย ไม่มีแท็กซี่ผ่านมาสักคันเลย ไปไหนหมดเนี่ย ตอนไม่รีบนะผ่านเอาผ่านเอา ทีนี้หายห่วงกันไปหมด
ครับ วัน
มีอะไร
นี่ทำไมเธอปิดร้านไวจังล่ะยังไม่เที่ยงเลย
ฉันมีธุระน่ะ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
พอดีฉันทำซองสีน้ำตาลหายค่ะ คุณพอจะเห็นไหมคะ ไม่เห็นค่ะ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยววัน ใช่เหรอ ฉันยังเห็นเธอถืออยู่เลยนะ
เธอเห็นอะไร ตาฝาดหรือเปล่า อย่ามาพูดมั่วนะ ถ้าคุณไม่ได้เอาไปจริงๆ ฉันขอค้นลังคุณหน่อยได้ไหมคะ อย่านะ ไม่ได้นะ
วัน
เอ้ย เปล่านะ ฉันไม่ได้ขโมย ฉันเจอมันตกอยู่หน้าร้านฉันเฉยๆ ฉันไม่ได้ขโมยนะ
นี่เขาไม่เรียกขโมยเหรอ เจอของตก แทนที่จะตามหาเจ้าของ แต่กลับเก็บไว้เอง
เธอนี่ไม่มีความซื่อสัตย์เลยนะ เธอรู้ไหมว่าเงินก้อนนี้ทีแรกฉันจะเอามาช่วยเหลือพวกเธอ ไม่ให้โดนไล่ที่ ไล่ที่อะไร ก็คุณจิรายุเขามีนโยบายเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ แต่ฉันเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าที่หาเช้ากินค่ำฉันเลยเอาเงินส่วนตัวของฉันเพื่อมาเจรจากับคุณจิรายุ ให้พวกเธอได้ทำมาหากินต่อไป วันขอโทษค่ะ ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก มันสายไปแล้ว คุณคะ คุณ กีตาร์คุณ โอ๊ย ไม่น่าทำแบบนั้นเลยเรา น่าจะส่งคืนเขา แล้วเราจะไปขายที่ไหนล่ะเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน